พร้อมไหมครับ ไปพร้อมสู้ ลุก สุดยอด ยืนให้แม่พูดหนึ่งเนาะ ให้แม่พูดหนึ่งหุยเก่งมาก ไปเลยไปนะคะแผ่นดินอาบน้ำแล้วคุณครูอย่าเพิ่งไปก่อนแผ่นดินนะแผ่นดินรอแผ่นดินด้วย น้ำเสร็จแล้วเช็ดหัวเลย เสร็จแล้วครับผมต่อไปล้างจมูก อาบน้ำเสร็จแล้วก็ล้างจมูกเองโอ้ น้องแผ่นดินล้างจมูกเองด้วย อะไรนะพ่อ6:30แล้วคุณครูนัด7 โมงแล้วเร็วเร็วเร็ว นี่กำลังล้างจมูกอยู่ครับพ่อ สองมือลูกสองมือ เก่งมาก เปลี่ยนทางมั่งลูกเปลี่ยนทางใส่มั่ง สั่งออกมาด้วยลูกสั่งขี้มูกออกมาด้วย เก่งมากลูก ได้ยินเสียงเลย หมดยัง หมดแล้วมั้ง หมดแล้ว สั่งขี้มูกออกมาด้วย โอเคเก่งมากลูกโอ้แผ่นดินกินข้าวใหญ่เลยอยากไปมากเลยใช่ไหมลูก อยากไปโหเตรียมพร้อมมากทุกวันนี้กินข้าวยากมากวันนี้จะไปทัศนศึกษากับเพื่อนๆโอ้ตั้งใจกินข้าวใหญ่เลย โอ้อ้ำคำอีกแล้วโอ้โห มีแรงแน่เลย ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย <laughs> โอเค อู้ถ่ายไม่ทันเลย จับค่อยๆจับค่อยๆจับ ดึงดึงดึงโอ้เก่งมากเลยอยากไปมากเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยโอ้โห สุดยอด รองเท้าแล้วครับเตรียมแล้วครับหลังจากที่ใส่ถุงเท้าแล้วก็มาใส่รองเท้า ลู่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  เอามันมีอะไรอยู่ข้างใน มันติด ทันไหมคะแล้วเร็วๆ ใส่รองเท้าอีกคู่นึงอีกข้างนึงเร็วๆลูกลุก
ลืมฉี่ ลืมเสียเวลา วาย เวลา
เสียเวลา
เสีย เสีย
เสียเวลาใช่
เสียเวลา
แผ่นดินครับเร็วๆลูก
เสียติด
ลูกก็อ้าออกก่อนตี ลุกขึ้น
เนี่ยมันจะเป็น
โอ้ อ่ะ เสร็จยัง
ก็ว่าทำไม
แม่ว่าลูกอ้าตรงนี้ออกก่อนเนี่ย น่ะเวลารีบอะเป็นอย่างนี้ทุกทีอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยอ้าตรงนี้ออกดึงแรงๆอ่ะ ลุกขึ้นทีเนี้ย เอาทำไมขยับไปเรื่อยอะ อ่ะอ่ะ ไหนไหนเนี่ยมันก็ลงได้แล้วอะ เออแล้วก็ติดเลย อ่ะยืนก่อนยืนยืน เออน่ะเอาแล้วก็ติดเนี่ยทางเนี้ยติด
อันนี้มันยาก
ไหนยากมันก็ไม่ได้เป็นไรแล้วเนี่ยมันไม่เห็นเป็นไรเลย เอาติดเนี่ยติด เออโอเคไป let's go เตรียมตัวไปกันเลยเย้ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย <laughs> จะไปอุทยานวิทยาศาสตร์ ที่
เขามันวินเทจอายมันจะ ตะกอน
ไม่ ไม่ใช่
ชอน
คนละเรื่องอันเนี้ย
คนนั้นเฮียงมา
เขาพาเจ้าไปเดินห่าง
เขาไป
ไอสิพายัง
นะ ไป นะไปน้ำอายอยู่บ่
เฮ้ยเห็นรถบัสหรือยัง
เห็น
อุ้ยรถบัสมาจอดรอแผ่นดินแล้ว เฮ้ยตื่นเต้นไหม อยากขึ้นไหมครับ
อยาก
พูดเพราะๆครับ
อยากครับ
เฮ้ยเฮ้ยเตรียมตัวเตรียมตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เตรียมตัวใหญ่เลยโอ้โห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 เตรียม
พ่อปิดไฟตรงนี้
โอ้โห เอาบ๊อบอิดไว้ตรงนี้เฮ้ยจะไปกระเป๋าเลย เฮ้ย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 
น่ะ พ่อ
เดี๋ยวพ่อมาเอาลงเดี๋ยวพ่อมาเอาลง พ่อก็มาส่งด้วยโอ้ตื่นเต้นกันใหญ่เลยทางบ้านตื่นเต้นกันทางบ้านวันเนี้ย อือหือ
พ่อ รถใหญ่ พ่อขึ้นไหม พ่อไปขึ้นดิ พ่อจะไป
น้ำในรถนี้ให้ อ๋อ เอาไปไหมอ่ะพ่อน้ำอ่ะ เอาออกไหม มันจะได้ไม่หนัก
มันจะได้ไม่หนักนะคุณครูเอาขึ้นรถเตรียมไว้ให้แล้ว
เอาปะ มาไหนแม่ขอดูหน่อยแม่ขอดูน้ำ ไป เอาลองพ่อกับแม่ต้องเซ็นชื่อไว้
ไม่ไม่ไม่ค่ะ เพราะว่าคุณครูจะให้เด็กแค่เซ็นชื่อ
ปั๊ม โอเคค่ะ วันนี้นะคะมาส่งลูกเนี่ย ลูกจะขึ้นรถคันนี้ไปทัศนศึกษาที่ หนองนาลีนะคะ
ตรงอะไรเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ก็อยู่ประมาณ 60 กิโล ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกผู้ปกครองอะ
ก็สงสารลูกอยู่เหมือนกันแต่
<laughs>
เราไม่ว่าง
แต่เราไม่ว่าง แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ลูกฝึกคือ อยากให้ลูกฝึก เนาะไปกับคนอื่นแล้วให้
ฝึกความเข้มแข็งตัวเองด้วย
ใช่ให้ลูกแบบรู้ว่าตัวเองต้องเข้าสังคมยังไงนะคะ แล้วก็มั่นใจกับคุณครูค่ะ เพราะว่ามี นักเรียนที่ผู้ปกครองไม่ไป2คน คิดว่าครูน่าจะดูแลได้ แล้วครูก็สนใจเด็กมากๆนะคะ ก็เลยปล่อยให้ลูกไป <laughs> ลุ้นว่าจะมาถึงตอนไหน วันนี้ก็คงดูไลน์กลุ่มตลอดทั้งวัน นะคะ ไปแล้ว ปั่นเลย โอ้โห กลับมาถึงแล้วปลอดภัยดีครับทุกคน โอ้โห เลือดนักปั่นมันแรงจริงๆ
อามัน
โอ้โหโอ้โห
เร็วๆ
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวพ่อจะพาไปปั่นหน้าโบสถ์ครับลูก หญ้าเขียวๆเร็ว
มาใส่รองเท้าครับ
ใส่รองเท้า โชว์ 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 ไปแล้ว